เอาละครับกลับมาชมข่าวกันต่อนะฮะอย่างที่บอกเอาไว้ว่าช่วงนี้มีคดีความเกิดขึ้นเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
คดีครั้งเก่าก็แยะเดี๋ยวจะมาดูนะฮะว่ามีการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาบางคดีเคยมีคำพิพากษาออกไปเรียบร้อยแล้วแต่ต้องรื้อฟื้นคดีกลับมาใหม่
อืม
ค่ะ
เพราะมันมีพยานมีหลักฐานใหม่เ
อืม ค่ะ
อืม
ข้ามาเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าคนที่เคยถูกพิพากษาไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำผิดเสมอไปนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างกรณีนี้เกิดขึ้นกับดาบตำรวจสน.เพชรเกษมสองนายข้อหานะก็คือจำคุก ยี่สิบ ปี ฐานที่ไปข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุ สิบหก ปี และทีนี้เนี่ยเด็ก สิบหก ปีคนหนึ่งที่ตอนนั้นก็เคยเป็นเขาเรียกว่าเป็นโจทย์นะนะไป
ค่ะ
ค่ะ
ยื่นฟ้องแล้วก็ถูกดำเนินคดีกับนายตำรวจสองนายนี้ไปแล้วก็กลับคำให้การใหม่ฮะบอกว่าจริงๆแล้วตัวเองนะกุเรื่องขึ้นมาเอาละสิครับแล้วคนที่ติดคุกไปล่ะ
อืม เออ
จะทำยังไงกันต่อไป
ค่ะ
คือภรรยาของดาบตำรวจทั้งสองนายเนี่ยมาร้องกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ไปยื่นเรื่องที่ศาลนะฮะ คือคุณถพัฒนาถโททองภรรยาดาบตำรวจมงคลโททองและคุณณภาแอดมาครับภรรยาดาบตำรวจนุโลมแอดมาเป็นอดีตตำรวจสน.เพชรเกษมที่ต้องคำพิพากษาศาลฎีกาให้จำคุก ยี่สิบ ปีนะฮะฐานกระทำชำเราเด็กหญิงอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงเดินทางมายังศาลอาญารัชดาเพื่อยื่นคำร้องขอให้ศาลเนี่ยรื้อฟื้นคดีขึ้นมาพิจารณากันใหม่พร้อมกับคุณทิตินัยพาติกบุตรเจ้าหน้าที่คดีพิเศษชำนาญการกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า
ค่ะ
ดี เอส ไอ แล้วก็คุณคมหารไปสุวรรณทนายความคดีนี้เนี่ยภรรยาของดาบตำรวจมงคลแล้วก็ดาบตำรวจนุโลมไปร้องขอความเป็นธรรมให้ดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงใหม่เนื่องจากว่านางสาวเอนามสมมติซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยสารภาพว่าปรักปรำใส่ร้ายตำรวจสน.เพชรเกษมให้ได้รับโทษจริง
อืม
ต่อมาเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ก็เลยรวบรวมหลักฐานและทนายความเนี่ยฟ้องร้องนางสาวเอข้อหาเบิกความเท็จ ซึ่งศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกรวม สิบแปด เดือนแต่จำเลยรับสารภาพลดโทษเหลือจำคุก เก้า เดือนจึงขอให้ศาลเนี่ยรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่อาศัยตามพรบรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นมาพิจารณาใหม่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มาตรา ห้า ศาลอาญาได้รับคำร้องไว้พิจารณาเพื่อมีคำสั่งไต่สวนคำร้องต่อไปคุณณภาบอกว่าสามีเนี่ยต้องคำพิพากษาศาลฎีกาถึงที่สุดให้จำคุก ยี่สิบ ปีตอนนี้ก็ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรม สาม ปีมาแล้วนะฮะ
ค่ะ โอ้โฮ
ซึ่งสามีก็ยืนยันความบริสุทธิ์มาโดยตลอดว่าตนเองไม่ได้ทำไม่ได้ทำแล้วก็ต่อสู้คดีเรื่อยมาภายหลังทราบว่าเด็กหญิงผู้เสียหายถูกศาลจำคุก
อืม ค่ะ
เก้า เดือนข้อหาเบิกความเท็จสามีก็รู้สึกว่าดีใจ
อืม
แล้วก็มีความหวังที่จะได้รับความยุติธรรมแล้วก็ออกมา
อืม
จากสถานคุมขังนะฮะ
ค่ะ
แล้ว สาม ปีที่หายไปล่ะ
ค่ะ
เนาะ
นะ
อืม
เออจะชดใช้คืนยังไง
เออก็เป็นเรื่องเป็นราวกัน
มันมีกระบวนการเยียวยาอยู่นะอืม
ค่ะ แต่ว่าในโทษข่มขืนเนี่ย ยี่สิบ ปีก็ถือว่าสมเหตุสมผล แต่ที่ประเทศลาวเนี่ย
อ่า
ถ้าข่มขืนเนี่ยติดคุกแค่ สาม วันเองนะคะ
อือฮึ
วันที่สี่
ค่ะ
ประหารชีวิตเลย
เอาเหรอ
ค่ะ
<chuckles>
ก็ถือว่าเป็นโทษที่รุนแรง
เออก็ดีเหมือนกันนะ
เออ
นะคะ
เอาหนักดี
ต้องให้หลาบจำค่ะ
เอ่ออ่าจะได้
เออ
อืม
ไม่ทำเป็นเยี่ยงอย่างนะคะเอาล่ะมาตามอีกหนึ่งคดีหนึ่งช่วงนี้ก็ฉกชิงวิ่งราวปล้นทรัพย์กันเยอะเหมือนกันนะคะเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองก็มีเหตุเกิดขึ้นค่ะมีนะคะคนร้ายเนี่ยสัก สี่ห้า คนไปปล้นชิงทรัพย์นะคะผู้ประกาศช่องเก้านะคะท่านหนึ่งแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยโดนเหมือนกันตอนนี้เนี่ยทางตำรวจก็มีการจับกุมเยาวชนค่ะซึ่งอยู่ในอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบสี่ ปีได้ห้าคนนะคะนี่แหละค่ะหลังจากที่ก่อเหตุปล้นทรัพย์ไปโดยพลตำรวจตรีธิติราชหนองหานพิทักษ์ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วก็นางสาวกิติมาณถลางผู้ประกาศข่าวต่างประเทศของสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีหรือว่าช่องเก้าพร้อมกับผู้เสียหายก็มาร่วมกันแถลงข่าวหลังจากที่ตำรวจสืบสวนของสน.ห้วยขวางเนี่ยสามารถจับกุมห้าผู้ต้องหาที่ใช้ชื่อแก๊งนะเขามีชื่อแก๊งด้วยบอกว่าอลอนซูชื่อนี้นี่ไม่ต้องไปสนใจมันเป็นภาษาวัยรุ่นไม่มีความหมายใดๆเขาว่าอย่างนั้น
เออเออเออ
นะคะก่อเหตุค่ะใช้มีดสปาต้าปล้นทรัพย์ผู้เสียหายค่ะก่อนที่จะฉกเอากระเป๋าสะพายซึ่งภายในนั้นก็มีโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน ห้า เอส กุญแจรถยนต์กุญแจบ้านแล้วก็เงินสดไปได้จำนวนหนึ่งเหตุเกิดอยู่ที่บริเวณประตูด้านหลังของสถานีในช่วงของเช้ามืดวันที่ห้ากุมภาพันธ์อย่างที่บอกนี่นะคะแล้วก็ยังเกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันด้วยกับนางสาวรักษิตาศรีสุมนาพรซึ่งเป็นพนักงานฝ่ายการเงินของธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาสุขาภิบาลสามในเวลาต่อมาซึ่งก็เป็นฝีมือเดียวกันกับผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้ทั้งหมดชุดสืบสวนที่เขาไปแกะรอยผู้ต้องหาจากภาพกล้องวงจรปิดที่ได้ในจุดเกิดเหตุแล้วก็รวมไปถึงเส้นทางหลบหนีต่างๆรวมไปถึงการสอบปากคำของผู้เสียหายแล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วยทั้งนี้เนี่ยผู้ต้องหาทั้งหมดก็เป็นเยาวชนนะคุณผู้ชมอายุมันแค่
ครับ
สิบสามถึงสิบสี่ ปีแล้วก็ไม่ได้เรียนหนังสือด้วยนะคะ
อืม
รับสารภาพอย่างนี้บอกว่าก่อเหตุเนี่ยมาแล้วทั้งหมดสามครั้งนำของกลางที่ได้ไปขายก่อนที่จะนำเงินมาแบ่งกันส่วนใหญ่นั้นเงินที่ได้แหมเอาไปเล่นเกมเอาไปแต่งรถอย่างนี้นะคะส่วนทางด้านของพันตำรวจโทสุภักดิ์วงศ์สวัสดิ์ซึ่งเป็นรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนที่สน.ที่ห้วยขวางออกมาบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นร่วมกันขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนไปตามที่ต่างๆเพื่อที่จะก่อเหตุชิงทรัพย์เมื่อสบโอกาสนั้นก็จะลงมือแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีไปซึ่งเบื้องต้นสารภาพค่ะบอกว่าทำมาแล้วสามครั้งแต่ว่าตำรวจนั้นยังไม่ปักใจนะ
อืม อืม
ก็เชื่อว่าน่าจะต้องสอบสวนขยายผลกันต่อไปนั่นเองค่ะนี่ยังเด็กอยู่เลย
อืม
ครับ
อะนะคะก็ฝากไว้สำหรับผู้ปกครองที่
อืม
อืม
มีเยาวชนลูกหลานอย่าให้ติดเกมติดยาเสพติดอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ทำลายอนาคต
อืม ฮะ
บางครั้งก็ยากนะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ทำมาหากินเนาะ
เหมือนกัน
อืม
อืม
เอออ่ะ
อ่ะดูแลลูกหลานของตัวเองดีๆนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบวันกับคุยข่าวรอบวันกันค่ะ